เรามาดูวิธีการ ทำ blog Blogger อย่างง่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นแรกเข้ามาหน้า Google แล้วปุ๊บลงชื่อเข้าสู่ระบบครับ ลงชื่อเข้าสู่ระบบ เป็นอีเมลของ เลือกตรงไหนครับอันนี้ที่มีชื่อคนอื่นตรงเพิ่มบัญชี โอเคใส่อีเมลเราลงไป อีเมลของ Gmail นะครับ อีเมลของ Gmail ใส่รหัสผ่านครับ อันนี้คนที่ยังตามไม่ทันดูเลยนะครับแล้วคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ โอเคตรงมุมบนด้านขวานะครับเห็นไหมครับมีรูปเป็นรูปของเราอยู่ตรงเลื่อนไปตรงรูปครับจะเป็นอีเมลของเราถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้ให้ดูด้วยว่าเข้า user ของใครบางทีมีคนอื่นเข้าค้างไว้จากนั้นพิมพ์ blogger.com ครับ blogger blogger โอเคคลิกที่ blogger โอเคครับ เข้ามาสู่หน้าจอนี้ปุ๊บเราคลิกที่ blog ใหม่ครับ blog ใหม่ นะครับตรงหัวเรื่องเนี่ย เราสามารถทำได้หลายหลายบล็อกแต่วันนี้เราจะพูดถึงเทคโนโลยีแม่พิมพ์นะครับประชาสัมพันธ์พิมพ์ว่าเทคโนโลยีแม่พิมพ์ ประชาสัมพันธ์ สาขาวิชาของเรานะครับรุ่นหนึ่งของเราเทคโนโลยีแม่พิมพ์ เทคโนโลยีแม่พิมพ์ ตรงที่อยู่นะครับตรงที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่ทะเบียนบ้านนะครับเป็นที่อยู่ของURL ของมันจะตามด้วย blogspot.com อันนี้ให้ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับใส่อะไรก็ได้ที่เรา อยากจะใส่นะฮะ อาจจะเป็นชื่อเราภาษาอังกฤษ หรือเป็นมนแอนไดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอันนี้ดูนะครับตรงหลังชื่อเราตรงหลัง blogspot ยังไม่โอเคนะครับขออภัยนี้ไม่สามารถใช้งานได้มีคนใช้งานแล้วนะครับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของชื่อโหลนะครับชื่อโหล อันนี้โอเคที่อยู่บล็อกนี้สามารถใช้งานได้นะครับมีเครื่องหมายถูกมีเครื่องหมายถูก โอเค ว่าเขาบอกว่าชื่อที่จะใช้งานได้จะมีเครื่องหมายถูก ถ้าชื่อเว็บไซต์ตรงนี้ใช้งานไม่ได้เนี่ย URL ตรงนี้ใช้งานไม่ได้จะเป็นเครื่องหมายตกใจโอเคจากนั้นเลือกแม่แบบครับเดี๋ยวก่อนเลือกแม่แบบ ที่อยู่6อันเลื่อนลงดูนะครับชอบสีไหนลายไหน ตรงนี้จะเป็น template อัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปเขียนเองเลือก แบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ พอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บคลิกที่สร้าง blog ครับ สร้าง blog โอเค เดี๋ยวรอสักครู่กำลังสร้าง blog นะครับ เห็นว่าคำว่าเทคโนโลยีแม่พิมพ์มา blog อันนี้เป็นตรงคำว่าเทคโนโลยีแม่พิมพ์เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งในภายในบ้านหลังนี้สามารถเขียนสามารถสร้างห้องกั้นห้องได้หลายห้อง หลายห้องก็สามารถเขียนบทความได้หลายบทความในบ้านหลังนี้ เลื่อนไปตรงลูกศรเลื่อนไปตรงดินสอครับที่เป็นสีส้มๆนั่นโอเค สร้างโพสต์ใหม่นะครับ อันนี้เขาจะสร้างบทความในบ้านหลังชื่อเทคโนโลยีแม่พิมพ์โอเค โอเคนะครับ ที่มุมบนด้านซ้ายเห็นไหมครับใต้บล็อกเกอร์เห็นไหม จะมีคำว่าเทคโนโลยีแม่พิมพ์เห็นไหมครับด้านบนตรงนี้นี่คือชื่อบ้านของเราเราสามารถกั้นห้องเล็กๆเนี่ย ได้เต็มเลยห้องเล็กๆของเราก็คือชื่อโพสต์ต่างๆนะครับ อันนี้เราห้องเล็กๆเราจะใช้ชื่อว่าประวัตินายวรศักดิ์อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือบทความ
นะครับย้อนกลับใหม่ก่อนได้ไหมครับอาจารย์ หน้าเมื่อกี้ครับ
หน้าเมื่อกี้ ลอง แบ็กกลับมา ครับ ถามว่า ทันไหม ตะกี้เราสร้างห้อง เราสร้างบ้านชื่อเทคโนโลยีแม่พิมพ์เป็น blog ใหม่เป็นหน้านี้เจอไหมถูกไหม เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนเหรอ เอาคลิกไปที่ดินสอนะ เทคโนโลยีพิมพ์อันนี้เป็นสร้าง blog ใหม่ นะครับ ที่ดินสอแต่นี้ที่เทคโนโลยีแม่พิมพ์ด้านซ้ายเห็นไหมครับ จะเป็นบ้านหลังหนึ่งเหมือนบ้านหลังหนึ่งแต่นี้เราจะเขียนเป็นกั้นห้องเล็กๆเล็กๆอ่ะ ก็จะเป็นบทความแต่เรื่องแต่เรื่องอันนี้เป็นบทความชื่อ ประวัติ นายวรศักดิ์อะไรก็ว่าไป ประวัติหรือจะใช้ชื่อบทความอื่นๆแต่อยู่ภายใต้บ้านหลังชื่อเทคโนโลยีแม่พิมพ์นะครับ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งคลิกข้างล่างนะครับเป็นที่ใส่ข้อความนะครับข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ประวัติของเราลงไปนะครับประวัติ สมมติลองพิมพ์ประวัติคร่าวๆ อันนี้เราก็ใส่ลง ฮะ
เขียนประวัติใส่ว่าคลิกไหนครับ
ถ้ามันไม่ลงมานะครับให้กดปุ่ม enter enter มันจะลงมาบรรทัดที่เขียนข้อความ วิธีการจัดข้อความนะครับคล้ายๆกับ Word เลยคล้ายๆกับ Word อันนี้เราเลือกตรงจัดกลางครับจัดกลางเห็นไหม ตรงจัดกลางตรงนี้นี่โอเคอันนี้จัดชิดซ้ายถ้าเราจัดกลางปุ๊บ ปึ้งคลิกครับมันก็จะอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา จะเอาตัวหนังสือตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เล็กตัวใหญ่ ลองเลื่อนดูครับ ไม่ใช่ตัว อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์ เราก็เลือกเอาตรงนี้ครับตรงขนาดตัวอักษรครับตรง T T T สองตัวเห็นไหมครับ เราตัวใหญ่สุดไหมหัวเรื่อง นะครับตอนนี้ต้องเลือกข้อความก่อนนะครับเลือก คลิกซ้ายเมาส์รูดไปแล้วก็ไปเลือกข้อความ อันนี้ก็จะเป็นใหญ่สุดลักษณะนี้นะครับจะเป็นตัวหนาตัวเอียงตีเส้นใต้ประมาณนั้นเหมือนใน Word เลยครับเหมือนใน Word เลย ตรงนี้เป็นสีข้อความนะครับสีของตัวหนังสือ สีข้อความโอเค เลือกเอาสีไหน เลื่อนถัดไปครับไอตัวหนึ่งใกล้ๆตัวสีข้อความ เป็นสีพื้นหลังครับลองเลือกดู เป็นสีพื้นหลังของตัวอักษร ถ้าตัวอักษรสีดำสีเข้มต้องพื้นต้องสีสว่างโอเคครับลองเลือกดู อ๋อจะคิดเราต้องเลือกแถบสีก่อน คลิกซ้ายเมาส์คลิกซ้ายเมาส์รูดมาที่ข้อความไม่ โอเคครับแล้วไปเลือกสีพื้นหลัง โอเคลองคลิกดูครับ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้อันนี้เหมือนคล้ายๆ Microsoft Word เหมือนคล้ายๆ Microsoft Word มาที่ท้ายคำว่าเจริญยิ่ง Enter ลงมาครับ Enter ลงมา สมมติเราจะใส่รูปภาพนะครับใส่รูปภาพมันจะมีเห็นไหมครับแทรกรูปภาพนะครับก็ไปคลิกแทรกรูปภาพก็เอารูปเราใส่ลงไป ก็เบ้าครับเบ้ารูปใส่ลงไปนะครับ วิยารูปใครอ่ะเราก็รูปสาวใส่ไปสักก็ได้สมมตินะเดี๋ยวเธอไปแก้อีกทีหนึ่งนะครับ คือทำให้จะถามให้ยืนยันการอัปโหลดคลิกที่ปุ่มตกลงครับ ตะกี้เป็นรูปนักเรียนที่ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้ยืมรูปมาทดลองสาธิตก่อนก็ประมาณนี้และคลิกที่รูปครับคลิกที่รูป และคลิกที่เพิ่มรายการที่เลือกนะครับ โอเค รูปนั้นก็จะถูก แทรกเข้ามา ประมาณนี้นะครับลองคลิกที่รูปสิครับ คลิกที่รูปเราสามารถเลือกขนาดรูปได้เล็กกลางใหญ่ด้านบนเห็นไหมครับใหญ่คลิกที่ใหญ่ดู มันก็จะใหญ่ให้ใหญ่พิเศษไหม เอาลาดหน้าใหญ่พิเศษไหมครับก็เลือกเอาชิดซ้ายชิดขวารูปใหญ่รูปเล็ก นะครับประมาณนี้ลองเลือกให้มันรูปเหมาะสมนี่ครับ โอเค ประมาณนั้นประมาณนั้น
ถ้าจะแก้ไขเป็นรูป
แก้ไขเป็นรูปแล้วอันนี้เราก็ delete ลบไปแล้วก็ไปอัปโหลดเข้ามาใหม่นะครับอันนี้อย่าลืมไปแก้เป็นรูปเจ้าของนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวอันนี้สมมติกันแล้วกัน จากนั้นสมมุติเราเขียนบทความเสร็จเรียบร้อยแล้ว บทความเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บคลิกที่บันทึกครับบันทึก คลิกที่บันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บ คลิกที่เผยแพร่ครับคลิกที่เผยแพร่ ถ้าคลิกเผยแพร่ปุ๊บนี่ตอนนี้เราออกขึ้นทั่วโลกเลยแล้วเนี่ย ไปแล้ววรศักดิ์ขึ้นทั่วโลก <laughs> อย่าลืมรีบไปเปลี่ยนรูปอย่างเร็ว อันนี้โปรแกรมจะถามว่าไอ้ตรงนี้เราต้องการจะแชร์ให้ใครไหม ที่ตรงถึงด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงถึง ตรงนี้เราก็ใส่อีเมลคนที่เราอยากจะ แชร์ไปแต่ตอนนี้เรายกเลิกไปก่อน นะเรายังไม่ใช้ทางนั้นเรายกเลิกไปก่อน ที่ปุ่มยกเลิกครับ โอเคเห็นไหมครับประวัตินายวรศักดิ์เจริญยิ่งก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้เลื่อนดูด้านล่างเห็นไหมครับมีคำว่าแก้ไขเห็นไหม เลื่อนเมาส์ลงมาแก้ไขดู อันนี้แก้ไขแล้วก็อยู่ในโหมดแก้ไขแล้วก็ไปเปลี่ยนรูป นะครับลอง back กลับมาดูสิ นะครับตรงใต้นั้นตรงดูใช้ร่วมกันใช้ร่วมกันคือแชร์ลบก็คือลบบทความนี้ทิ้ง อันนี้แชร์ก็คือมาหน้าตะกี้นะฮะอันนี้ใช้ร่วมกันคลิกที่ดูครับคลิกที่ดู นะครับ หน้านี้นะครับตัวนี้สำคัญตรงคลิกที่ดูนี่คือลิงก์ URL ที่อยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบน URL ที่อยู่ด้านบนตัวนี้ปุ๊บ คลิกเลยครับ Copy ไป คลิกขวา Copy ตรงนี้นะครับลิงก์ตรงนี้ก็คือไว้ใช้เอาไปส่ง ไว้ใช้เอาไปลิงก์ในหน้าประวัติหน้าแรกเป็นหน้าเมนู สมมติเอาเมื่อกี้เราก๊อปไปใช่ไหมครับเอาไปส่งที่หน้า Facebook ครับ ไปส่งที่หน้า Facebook โอเคเดี๋ยวเราดูวิธีการแก้ไขต่อเลยแล้วกันอันนั้นคือลิงก์ที่เราไปส่งใน กลับมาหน้านี้เหมือนเดิมก่อน คลิกที่ เดี๋ยว back กลับมานิดนึง หน้านี้นะครับปุ๊บเราคลิกที่ปุ่มแก้ไขครับแก้ไข เดี๋ยว back ขออภัยคลิกมาที่ปุ่มดูครับดู มายังไม่ใช่กระพริบอยู่บนด้วยคลิกนั้น โอเคมันจะเป็นหน้าจอนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปแก้ไขต่ออีกนิดนึงนะครับที่มุมบนด้านขวาครับการออกแบบครับการออกแบบ คลิกที่การออกแบบครับเราจะไปแก้ไขพวกพื้นหลังพื้นอะไรก่อน นะครับ อันนี้สดจาก blog นะครับสดจาก blog เดี๋ยวรูปยังขึ้นไม่ขึ้นนะนี่นะครับ โอเคครับปกติรูปต้องขึ้นแล้วเราคลิกที่ การกำหนดค่าครับ การกำหนดค่า ไปไหม เดี๋ยวกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ กำลังหมุนติ้วเลี้ยวอยู่หน้านี้เปล่า คลิกดิ โอ้เริ่มดึงอินเทอร์เน็ตกันแล้ว คลิกยัง อยู่หน้านี้มันคลิก หน้านี้เหรอ โอเคไม่ขึ้น นะครับ เอาเราคลิกอีกทีหนึ่ง นะครับในตรงนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนพื้นหลงพื้นหลังอะไรได้นะ โอเคอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดนึงเดี๋ยว ขอจบวิธีการสร้าง blog แบบง่ายไปที่ก่อนละกันแต่คลิปต่อไปมาชมวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ